สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มาค่ะ ไวแดงก็จะพามาดูน้ำแข็งเนาะน้ำแข็งน้ำแข็งทุกคน มันก็จะเป็นน้ำแข็งเดินเร็วไม่ได้มันลื่นค่ะลื่นลื่น
You just always in the tight of
เสียงดังหน่อยเดินกอบกับกอบกับกอบกับ
I don't wanna skip steps, you know that. So if you're with it, just say yeah.
นี่เนาะโอ้ยเย็ด
I just need a little bit of patience.
นี่เนาะ
You need me, I know that you've been waiting. Dial my number twice, promise I'll pick up the line.
น้ำแข็ง
I see you worried, don't gotta ask why you like it. I know that you like it, you like it, yeah, you like it. I know that you like it, you like it. You said that you were down just yesterday, hoping you stick around and wait for me. I see you on the come up, but don't switch up on me.
แต่ยังไม่แข็งมากนะเดินลงไปไม่ได้ เพราะว่ามันจะนานเห็นไหมมันเป็นไอ้นี่ ที่จริงมันจะต้องแข็งแล้วเล่นสเก็ตไอ้ย ไอ้ยา เขาก็จะเล่นสเก็ตเล่นสกีกันเนาะ น้ำแข็ง พาชมป่า เดี๋ยวเราจะหาหินโยนให้ดู โอ้ย ดังก๊อบเลย มาดูตรงนี้หน่อย ตรงนี้ไม่เป็นน้ำแข็งค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำไหลเลยน้ำลงนะโอ้โหน้ำลง น้ำลงน้ำลง อ้าว น้ำไหล น้ำทะเลลงนะคะตรงนี้ก็จะเป็น น้ำผสมจากทะเลด้วยแล้วก็น้ำบ่อด้วยค่ะน้ำสระด้วยเนาะ มันก็จะไหลประมาณนี้เลยอันนี้ก็จะเป็น สะพาน ไฟแดงก็เคยพามาดูแล้วค่ะพอดีมันเป็นน้ำแข็งไฟแดงก็เลยพามาดูค่ะยุ้ยเย็ด ลื่นลื่นลื่นเหยียบหิน นี่นะ ประมาณนี้เลยป่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเดินไปข้างบนหน่อย เดินไปข้างบนหน่อย เดินดีๆ เพราะว่าหินมันเป็นน้ำแข็ง ไม้ด้วย ไม้ด้วย มันก็จะลื่นๆ รองเท้าไม่ถูก ต้องเดินจับสาย <laughs> จับสายนี้เอาค่ะทุกคน ไม่งั้นไม่ไหว ไม่ได้ ลื่น เอา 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 มือเย็นเย็นเย็น นี่ มันก็จะไหลมาลง <coughs> น้ำทะเลทางนี้อะค่ะ มันก็จะไหลมาลงน้ำทะเลทางนี้ ทะเลใหญ่ หอยลายสีขาวๆนะ อยากลงไปจ้ะ ไม่ พอละ คลิปนี้หนาวแล้ว โอเคค่ะ ทุกคน ไวน์แดงก็ขอจบคลิปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่แวะมาชมคลิปนะคะ กดไลค์ กดเลิฟ กดอะไรไม่รู้ <laughs> กดไปมั่ว กดแรงๆเนาะ โอเค บ๊ายบายค่ะ พูดไปก็ยาวไปมั่วไป บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย